สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Macro Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับ วันนี้อยู่กับนิวนะครับรัฐกิจลาภอุดมการนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันประเด็นเรื่องของวิกฤตโควิดนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มันกำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าในแง่ของนโยบายที่ออกมาเนี่ยก็มีการตั้งคำถามกันนะครับ ว่าตอนนี้เพียงพอหรือไม่แล้วเป็นอย่างไร
MacroTalks คุยประเด็นเศรษฐกิจไม่ตกเทรนด์กับ KKP Research
สวัสดีครับนิว
สวัสดีครับพี่นะ
ครับวันนี้ ถ้านิวลองดูภาพเศรษฐกิจวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในสถานการณ์ที่เรากำลังเจอ ปัญหาจากวิกฤตโควิดครับ
ครับก็เริ่มต้นจากภาพเศรษฐกิจรวมๆก่อนแล้วกันนะครับจริงๆ เรื่องการระบาดระลอกใหม่ที่เรากำลังเจออยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่ารุนแรงมากนะครับเมื่อเทียบกับรอบก่อนเราเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อที่พุ่งขึ้นไปสูงมากอยู่แล้วเนี่ยในปัจจุบันแล้วก็ปัญหาเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่ได้จะสามารถจบได้ในเร็วนี้นะครับถ้าเกิดไปดู indicator ง่ายๆนะครับที่เป็นพวกactivity นะครับที่ไป track activity กิจกรรมทางเศรษฐกิจของคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Google Mobility นะครับ Apple Mobility เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันหดตัวลงไปเนี่ยในระดับที่ใกล้เคียงกับการระบาดรอบปีที่แล้วเลยนะครับก็คือช่วงเดือนมีนาเมษาปีที่แล้วเนี่ยที่เราปิดเมืองไปค่อนข้างเยอะเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันนี้ครับมันก็สะท้อนว่าการระบาดรอบนี้บวกกับการปิดเมืองเนี่ยมันน่าจะกระทบกับเศรษฐกิจค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับโดยเฉพาะต่อเศรษฐกิจในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคการลงทุนนะครับซึ่งก็คิดว่าอย่างที่พี่น้าบอกครับเป็นผลกระทบรุนแรงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็น่าจะโยงไปถึงว่า
อืม
นโยบายเศรษฐกิจในวันนี้ครับน่าจะยัง ไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะทำอะไรได้เพิ่มไหมนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ ทั้งครัวเรือนทั้งธุรกิจนะครับที่กำลังต้องเจอกับผลกระทบอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็ผลกระทบที่เราเห็นก็คือทั้งรุนแรงกว่านะกว้างกว่าและยังยาวนานกว่าด้วยใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับ การระบาดสองรอบแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ วล่าสุดที่เราเห็นตัวเลขไตรมาส2 GDP ออกมานี่เป็นไงบ้างครับ
ครับจริงๆถ้าเราดูตัวเลขไตรมาส 2เนี่ย เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยบวกขึ้นมา 7.5% นะครับแต่ว่าดูเหมือนจะบวกเยอะนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากฐานต่ำนะครับก็คือว่าปีที่แล้วไตรมาส
อืม
2เนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ยติดลบลงไป 12% นะครับปีนี้เนี่ย
อ๋อ
บวกขึ้นมาได้ 7.5 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันยังบวกได้กลับมาไม่เท่ากับที่หดตัวไปในปีที่แล้วนะครับก็ยังสะท้อนว่ามันใช่ครับยังไม่ได้
เรียกว่ายัง น้อยกว่าไตรมาส2ปี2019เลยใช่ไหมฮะ
ครับไม่ได้ฟื้นตัวได้ดีมากนะครับแล้วถ้าแยกลงไปดู component นิดนึงครับตัวที่มันฟื้นตัวได้ดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับที่ก็ไปถูกดึงจากเศรษฐกิจโลกที่กลับมาฟื้นตัวนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเราดูเศรษฐกิจในประเทศทั้งการบริโภคการลงทุนเนี่ยก็ยังติดลบต่อเนื่องเมื่อเทียบกับไตรมาส 1นะครับซึ่งอันนี้มันก็ยังสะท้อนว่าเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยคงได้รับผลกระทบรุนแรงอยู่จากการระบาดของโควิดครับ
อืมครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นนะว่าปัญหาที่เรากำลังเจอเนี่ยก็คือตัวไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะสายพันธุ์เดลต้าใช่ไหมครับที่
ครับ
ดูเหมือนว่าระบาดไปแล้วก็เล่นงานประเทศอื่นๆใช่ไหมที่ ถึงแม้ว่าเขามีการฉีดวัคซีนกันค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยแต่ว่าก็การระบาดเนี่ยก็ดูเหมือนจะเอาไม่อยู่ใช่ไหมครับว่าทำให้ทั้งการแพร่ระบาดเนี่ยมันรุนแรงขึ้นแล้วก็วัคซีนที่ฉีดไปเนี่ยมีผล น้อยลงในการป้องกันด้วยซ้ำใช่ไหมครับแล้วเมืองไทยเนี่ย อัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยของเราก็ทำได้ค่อนข้างช้านะแล้วก็อัตราการฉีดวัคซีน2เข็มเนี่ยยังค่อนข้างน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆก็เรียกว่ากลายเป็นว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยยังมีภูมิคุ้มกันได้ค่อนข้างต่ำก็ทำให้ prospect ของการเปิดประเทศเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจำกัดใช่ไหมครับ
ครับแล้วพอผลกระทบอย่างที่พี่นัทพูดถึงว่ามันอาจจะค่อนข้างยาวโดยเฉพาะความเสี่ยงจากไอตัว Delta variant ที่เกิดขึ้นมาด้วยใช่ไหมมันก็ทำให้ ธุรกิจบางกลุ่มนะครับที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะมากๆเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ โรงแรมร้านอาหารการขนส่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะได้รับผลกระทบรุนแรงแล้วผลกระทบเนี่ยอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะเรื่องของรายได้อย่างเดียวใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปกระทบแล้วก็ลุกลามไปได้ไกลกว่านั้นอีกนะครับไปกระทบเรื่องของฐานะทางการเงินนะครับซึ่งมันก็จะนำไปสู่ปัญหาทางเรื่องของการจ้างงานนะครับเรื่องของ การตัดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันก็กระทบกับธุรกิจอื่นๆที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทาน เพิ่มเติมไปอีกนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ผลกระทบเนี้ยมันกระจายออกไปได้เป็นวงกว้างมากขึ้นด้วยครับ
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดบอกว่าปัญหาเนี่ยมัน เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ผลกระทบเริ่มจาก การขาดรายได้การที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันชะลอตัวลงแล้วมันลุกลามไปที่อื่นๆด้วยเนี่ยในแง่ของแนวทางการช่วยเหลือเนี่ยมันต้องช่วยเหลือกันในรูปแบบไหนบ้างครับ
ครับจริงๆจริงๆอันนั้นเป็นประเด็นหลักที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับว่าพอเราเห็นว่าปัญหามันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็น่าจะลากไปยาวนานซึ่งมันจะนำมาสู่ปัญหาอื่นตามมาเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดให้ละเอียดมากขึ้นว่าวันนี้เรามีนโยบายเศรษฐกิจที่จะมารองรับในช่วงที่เศรษฐกิจเราเนี่ยถูกกระทบรุนแรงแบบนี้เพียงพอแล้วหรือยังนะครับถ้าเราไปดูตัวอย่างจากของต่างประเทศเนี่ยครับเราจะเห็นว่าผลกระทบทั่วโลกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแตกต่างกันนะครับแล้วก็หนึ่งในสิ่งที่มันต่างกันด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายช่วยเหลือเนี่ยแหละครับเพราะว่านโยบายช่วยเหลือในกลุ่มประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการใส่ นโยบายไปเนี่ยเต็มที่มากๆนะครับเพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบนะครับในขณะที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนากลุ่มประเทศ emerging market เนี่ยเหมือนกับว่านโยบายเนี่ยยังไม่ได้ช่วยเต็มที่เท่ากับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่จะ กระทบกับเรื่องของ outlook ต่อเศรษฐกิจในอนาคตด้วยครับ
ครับแล้วก็ดูเหมือนว่ารูปแบบของการช่วยเหลือเนี่ยมันก็อาจจะ มาในหลายรูปแบบใช่ไหมครับอันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดผลกระทบมันเรื่องของการ กระทบต่อรายได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเรื่องของการ เยียวยาในเรื่องของการชดเชยรายได้ที่หายไปใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยเพื่อที่ให้คนอยู่บ้านได้โดยไม่อดตายหรือว่าธุรกิจไม่เจ๊งเนี่ยนะครับก็ต้องมีการให้ความช่วยเหลือออกไปในรูปแบบต่างๆใช่ไหมครับซึ่งเราไปดูในต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเห็นมาตรการที่ต่างกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอย่างสหรัฐเนี่ยแจกเช็คเลยนะครับคือคนละพันกว่าเหรียญเอาไปเฉยๆเลยใช่ไหมครับหรือว่าเอาไปเพิ่มใน unemployment benefit หรือว่าเอาไปให้ incentive ให้กับบริษัทที่จะไม่ต้องเลิกจ้างคนงานใช่ไหมครับแล้วก็มีรูปแบบอื่นๆนะครับแล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของการ เยียวยาฟื้นฟูใช่ไหมครับแล้วก็ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอะไรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งประเด็นพวกนี้เราดูแล้วของไทยเองเนี่ยเราทำได้เยอะหรือว่าทำได้เพียงพอแค่ไหนครับ
คือถ้าเราดูเรื่องเริ่มจากฝั่งนโยบายการคลังก่อนนะครับเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยอาจจะมีทั้งเรื่องที่พี่น้าบอกไปเยียวยาช่วยเหลือใช่ไหมครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ระยะยาวเนี่ยซึ่งสิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะครับเราเห็นว่านโยบายการคลังของไทยหลักๆในปัจจุบันเนี่ยยังจะเป็นเรื่องของเยียวยาผลกระทบนะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือครัวเรือนธุรกิจเป็นหลักนะครับในขณะที่นโยบายฝั่งที่เป็นกระตุ้นปรับโครงสร้างเนี่ยเหมือนกับจะยังไม่ค่อยมีออกมานะครับนโยบายเยียวยานะครับอย่างเช่นลดค่าน้ำค่าไฟนะครับเลื่อนเรื่องการจ่ายภาษีนะครับช่วยเหลือธุรกิจนะครับเรื่องมาตรการซอฟท์โลนเรื่องมาตรการพักชำระหนี้นะครับแต่ว่าในฝั่งที่เป็นการกระตุ้นแล้วก็ปรับโครงสร้างเนี่ยซึ่งอย่างเช่นในต่างประเทศครับเราก็อาจจะเห็นว่าเขามีนโยบายเรื่องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งนโยบายพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยตรงมากกว่าบวกกับว่าเป็นเรื่องของการ สนับสนุนให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะปานกลางระยะยาวเนี่ยมันสามารถเติบโตไปได้ดีกว่าด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักอันหนึ่งที่เราคิดว่านโยบายของไทยเนี่ยอาจจะยังปรับปรุงได้อยู่นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เพียงพอในปัจจุบันนะครับ
แต่อย่างน้อยเราก็มีการออกพรกกู้เงิน1ล้านล้านบาทแรกใช่ไหมครับแล้วก็ออกอีก500,000 บาทที่เพิ่งออกมา เมื่อสัก2เดือนที่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ ตอนแรกก็อาจจะมองมาครบใช่ไหมมีทั้งเยียวยาทั้งกระตุ้นทั้งฟื้นฟูแต่สุดท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไปจบตรงเยียวยาซะเยอะนะตรงฝั่งกระตุ้นก็จะเป็นเรื่องของการอุดหนุนการใช้จ่ายในประเทศพวกเราเที่ยวด้วยกันหรือช็อปเพื่อชาติอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับแล้วฝั่งนโยบายการเงินล่ะครับ
ครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวนโยบายการเงินนะครับจริงๆเราก็จะเห็นจริงๆก็ค่อนข้างชัดนะครับถ้าเกิดว่ามีใครติดตามเรื่องของกนง.นะครับเวลาประชุมแต่ละครั้งแล้วก็ statement ต่างๆที่ออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่านโยบายการเงินของไทยในปัจจุบันนะครับอาจจะมีลักษณะที่ค่อนข้างระมัดระวังใช่ไหมครับในการทำนโยบายโดยเฉพาะเครื่องมือใหม่ๆเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับในภาวะวิกฤตอย่างเช่นในปัจจุบันที่เราเจอวิกฤตโควิดอย่างเงี้ยนะครับเราเห็นว่านโยบายการเงินในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยUS EU นะครับเขามีการใช้เครื่องมือนโยบายใหม่ๆเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยโดนกระทบรุนแรงจริงๆนะครับแล้วก็ต้องพยายามที่จะหาเครื่องมือเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะพยุงตัวเศรษฐกิจเอาไว้นะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราหันกลับมามองที่ประเทศไทยนะครับเรายังเห็นว่าจริงๆเครื่องมือนโยบายนะครับจริงๆ ทั้งของเดิมนะครับคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยปัจจุบันเรายังอยู่ที่ 0.5% ใช่ไหมจริงๆยังมีให้สามารถลดเพิ่มเติมได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนว่า อาจจะกนง.อาจจะกังวลเรื่องของความเสี่ยงเรื่อง financial stability risk นะครับเรื่องของ effectiveness แล้วก็เรื่องของว่านโยบายเนี่ยอาจจะต้องไปเน้นเรื่องเป็นtargeted นะครับไปที่กลุ่มที่คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมากกว่านะครับก็ทำให้ตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็ยังค้างอยู่ที่ 0.5% นะครับในฝั่งของนโยบายใหม่ๆเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เห็นเยอะนะครับว่ากนง.อยากจะต้องการทำมากขึ้นในวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง quantitative easing นะครับเรื่องYCC นะครับแบบที่เราเห็นในต่างประเทศทำกันในปัจจุบันครับ
ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าคำอธิบายอันหนึ่งก็คือมองว่า ประเทศไทยเศรษฐกิจเป็นประเทศที่ อิงกับภาคธนาคารซะเยอะใช่ไหมครับการอัดฉีดสภาพคล่องผ่าน QE ซึ่งทำผ่านตลาดการเงินอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็จะดูว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็จะไปโฟกัสเรื่องของการ ปรับโครงสร้างหนี้ลดภาระของหนี้ต่างๆใช่ไหมครับ มากกว่าที่จะไปเน้นเรื่องของการ ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือใช้เครื่องมือ unconventional monetary policy ใช่ไหมครับ
ครับก็ผมว่าอันนั้นก็เป็นภาพรวมนะครับที่ทาง KKP Research อาจจะมองว่าปัญหาเรื่องของนโยบายทั้งการคลังการเงินปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงประมาณไหนบ้างมีปัญหาตรงไหนนะครับแต่ว่าชวนพี่ณคุยต่อไปครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะมีข้อเสนอแนะครับในเรื่องของการปรับปรุงนโยบายการคลังนโยบายการเงินเนี่ยคิดว่าวันนี้ควรทำอะไรเพิ่มบ้างเริ่มจากฝั่งนโยบายการคลังก่อนก็ได้ครับ
ครับนโยบายการคลังเนี่ยเราคิดว่า priority เนี่ยมันต้องทำ5เรื่องใหญ่ๆใช่ไหมครับอันที่1ก็คือแน่นอนว่าต้อง จัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับในฝั่งสาธารณสุขใช่ไหมครับเร่ง จัดหาวัคซีนนะครับมีมาตรการเยียวยามาตรการกระตุ้นนะฟื้นฟูแล้วก็ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนั่นคือ priority ใหญ่ๆนะครับแต่ว่าในแง่ของมาตรการเนี่ยเราคิดว่าควรจะต้องเร่งนะครับการให้ความช่วยเหลือของการขาดรายได้ใช่ไหมครับวันนี้เราเห็นชัดว่าพอมันเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับแล้วคนต้องถูกฟอร์สให้อยู่กับบ้านล็อกดาวน์เนี่ยมีขาดรายได้จำนวนมากนะครับพอขาดรายได้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาว่าเอ๊ะเขาจะอยู่บ้านได้ไหมหรือว่าธุรกิจเนี่ยจะไปต่อได้ไหมใช่ไหมครับงั้นไอ้การ เร่งการช่วยเหลือการขาดรายได้เนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญมากครับแล้วก็อาจจะบอกว่าการช่วยเหลือผ่านระบบประกันสังคมก็เป็นข้อดีนะครับทำให้คนเห็นประโยชน์ของการอยู่ในระบบนะครับแล้วก็ทำยังไงให้คนเข้ามาอยู่ในระบบเพิ่มมากขึ้นเราจะได้มีข้อมูลใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้ที่อาจจะคุยกันอันหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่หลายคนกังวลก็คือพอเราไม่รู้ว่าคนเดือดร้อนอยู่ไหนเนี่ยการช่วยเหลือเนี่ยก็อาจจะทำได้ลำบากนะครับอันที่2เนี่ยคิดว่าต้องมีเงินเยียวยาเงินอุดหนุนสภาพคล่องนะครับ เข้าไปหาธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่อาจจะมีความเสี่ยงหรือมี buffer แล้วก็ saving เนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็อาจจะผูกกับเงื่อนไขของการรักษาการจ้างงานด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวโครงสร้างของธุรกิจแล้วการจ้างงานเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับรวมถึงอันที่3เนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องของการให้เงินอุดหนุนค่าจ้างนะ wage subsidy ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็ทำกันนะครับเพื่อให้กับบริษัทที่อาจจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าใครที่จ้างงานเพิ่มขึ้นหรือว่ารักษาการจ้างงานเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับ subsidy ตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็มีความสำคัญนะครับในระหว่างที่เจอปัญหาเนี่ยถ้าเกิดหางานไม่ได้เนี่ยนะครับในการฝึกในการ up skill re skill นะครับพัฒนาทักษะแรงงานนะครับให้ สอดคล้องกับความต้องการแรงงานสมัยใหม่ที่อาจจะบอกว่ามีดิจิตอลมากขึ้นในพวกนี้นะครับเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะยังรักษางานแล้วก็ทำงานได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยต้องคิดถึงโครงการอย่างที่เราว่านะครับก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มจบไปแล้วนะครับอาจจะต้องลองหาว่าโครงการลงทุนอะไรที่มันนอกจากจะสร้างงานกระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วเนี่ยนะครับมันไปในทิศทางที่ประเทศอยากจะไปแล้ว address ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นหลังโควิดใช่ไหมครับที่สมมติว่าเรามายกตัวอย่างเช่นภาวะโลกร้อนสิ่งแวดล้อมหรือว่าการพัฒนาเรื่องของการศึกษาและเทคโนโลยีเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถที่จะหาโครงการพวกนี้นะครับแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจในระหว่างที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ใช้เงินได้ หลายประโยชน์พร้อมๆกันนะครับซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่คุยว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยส่วนที่หายไปเนี่ยก็คือไอ้โครงไอ้ spending policy หรือโครงสร้างของการใช้จ่ายที่มันไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วสร้างการจ้างงานเนี่ยอาจจะขาดไปซึ่งนี้ผมว่ารัฐบาลก็อาจจะเริ่มคิดได้เหมือนกันนะครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับรวมไปถึงทำยังไงที่จะส่งเสริมให้มีการลงทุนภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นเมื่อโควิดจบไปแล้วเพราะอันนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่ของไทยเหมือนกันว่าเราขาดการลงทุนภายในประเทศใช่ไหมครับ
ครับพอเราเสนอนโยบายใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะนะครับทั้งในเรื่องว่าเยียวยาเนี่ยอาจจะคิดว่าปัจจุบันก็ยังผลกระทบก็รุนแรงขึ้นอาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะทำเพิ่มขึ้นรวมถึงนโยบายใหม่ๆที่จะต้องออกมาด้วยเนี่ยก็อาจจะชวนคุยอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของ ว่าภาครัฐในวันนี้ครับยังมีความสามารถในการกู้เงินเพิ่มได้อยู่หรือเปล่านะเพราะว่าก็จะมีคนพูดกันเยอะใช่ไหมครับเรื่องของ debt ceiling ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำนโยบายกระตุ้นเพิ่มเติมในวันนี้อาจจะไปติด เรื่องของ ceiling ที่ 60% ที่มีการกำหนดเอาไว้เนี่ยแล้วอันนี้มันจะเป็นข้อจำกัดในการทำนโยบายไหมครับ
คือตัวเพดานเองนะครับ 60% อาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ตัว magic number อะไรนะครับ แล้วก็ตอนที่ตั้ง 60% เพราะจะเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าตั้งไว้เพื่อเชื่อว่าเราจะไม่ทะลุนะครับ แต่ว่าสถานการณ์วันนั้นวันที่ตั้งกับวันนี้มันก็ต่างไปเยอะมากใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าถามถึงตลาดหรือ credit rating agency ว่าเขากังวลอะไรเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ได้สนใจมากว่า level มันอยู่ตรงไหน แต่เขาจะสนใจในสิ่งที่เราเรียกว่าความยั่งยืนทางการคลังใช่ไหมครับว่าเมื่อมีหนี้แล้วเนี่ยประเทศนี้มีปัญญาที่จะรักษาระดับหนี้ต่อ GDP ไม่ให้มันระเบิดได้ไหมใช่ไหมครับซึ่งถ้ามองอย่างเงี้ยมันก็คือตั้งคำถามว่า path ของ debt to GDP เนี่ยมันยัง control ได้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าดูเนี่ยจริงๆมันมีปัจจัยสำคัญแค่ 3 เรื่องแค่นั้นเองนะหนึ่งก็คือ cost of fund หรืออัตราดอกเบี้ยนะครับสองคือ nominal GDP growth ถูกไหมฮะว่าถ้าหนี้มันโตแต่ว่า GDP โตเร็วกว่าเนี่ยสัดส่วนมันจะไม่เพิ่มก็ได้นะแล้วก็อันที่ 3 ก็คือการขาดดุลในอนาคตนะครับนั้นถ้าเราดูปัจจัยพวกนี้นะครับแล้วเราจะเห็นว่าสมัยก่อนตอนที่ตั้งเพดานไว้ที่ 60%เนี่ยต้นทุนทางการคลังของประเทศไทยในการกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับอาจจะสูงถึงมาแบบ 3% 4% นะครับแต่วันนี้เราดูพันธบัตรรัฐบาลไทย 10 ปีนะกู้ 10 ปีวันนี้เหลือเปอร์เซ็นต์กว่าแค่นั้นเองนะครับ
อืมครับ
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเรากู้มานะครับแล้วเราเอามาใช้ในโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับโครงการที่ไม่ทำให้ GDP ติดลบ หรือโครงการที่จะยกระดับทำให้เศรษฐกิจมันโตกลับขึ้นไปได้ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับให้ nominal GDP เนี่ยกลับไปโตได้สัก 3% 4%เนี่ยนะครับแล้ว cost of fund ในปัจจุบันเนี่ยมันแค่เปอร์เซ็นต์กว่านึกออกไหมครับ
ครับ
งั้นแสดงว่าไอ้ส่วนหารเนี่ยยังไงก็น่าจะโตเร็วกว่าส่วนข้างบน
อืมครับ
ถูกไหมครับ งั้นถ้าคิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราหาโครงการที่ทำแล้วมันพยุง GDP ได้จริงๆ productive จริงๆ แล้วมันสร้างรายได้ในอนาคตเนี่ยนะครับไอ้ path หรือว่าไอ้ตัวความยั่งยืนทางการคลังเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นประเด็นที่น่ากังวลนักนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีวินัยทางการคลังด้วยนะครับหมายความว่าเราขาดดุลวันนี้นะครับแต่เรามีแผนว่าเอ๊ะแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะจ่ายคืนยังไงคำว่าจ่ายคืนไม่ได้แปลว่าต้องจ่ายคืนทั้งหมดนะครับแต่ขอให้ขาดดุลการคลังลดลงก็พอใช่ไหมฮะเช่นตอนนี้เราอาจจะบอกว่าแต่ละปีเราขาดดุลปี 3-4% บวก stimulus ขึ้นไปอีก 6-7% ใช่ไหมครับแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเราเหลือขาดดุลสัก 1% 2%เนี่ยนะครับก็จะทำให้การขาดดุลเนี่ยลดลงแล้วแล้วยิ่งถ้าเกิด nominal GDP โตกว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็ยิ่งทำให้ไอ้ ratio ตรงนี้ไม่ได้น่ากังวลมากนักนะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องไปใช้ในโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไม่ทำให้เศรษฐกิจหดตัวแล้วก็มีการรักษาวินัยทางการคลังนะครับไม่ใช่ว่าใช้เสร็จแล้วก็จะขาดดุลไปเรื่อยๆอันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นนะก็มีแผนในการลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายได้ในอนาคตนะครับ
โอเคครับก็อันนั้นก็คงเป็นภาพรวมฝั่งนโยบายการคลังครับคราวนี้ขยับมาทางฝั่งนโยบายการเงินบ้างนะครับว่าอย่างที่เราพูดกันไปนิดนึงแล้วนะครับว่านโยบายการเงินไทยในปัจจุบันเนี่ยอาจจะค่อนข้างระมัดระวังนะครับแต่ว่าผมว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็คงประเมินว่านโยบายการเงินเองเนี่ยก็จะต้องก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่จะมาช่วยเหลือเศรษฐกิจในภาวะปัจจุบันที่โดนกระทบรุนแรง นะครับจริงๆเราอาจจะเห็นด้วยเหมือนกันนะครับว่านโยบายเนี่ยก็คงจะต้องเลือกทำแบบที่เฉพาะเจาะจงไปที่กลุ่มที่คนที่รับผลกระทบเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้เครื่องมือนโยบายเดิมนะครับที่ใช้อยู่เนี่ยมันยัง สามารถใช้เพิ่มขึ้นได้นะครับในภาวะที่เศรษฐกิจ หดตัวลงอย่างในปัจจุบันค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะครับแล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะอาจจะต้องเริ่มที่จะพิจารณาเครื่องมือนโยบายใหม่ๆใช่ไหมครับคราวนี้พูดถึงของเดิมก่อนเนี่ยว่าในเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้เราก็ยังพอมี room ที่จะให้ลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะต้อง มีส่วนที่จะช่วยลดต้นทุนการเงินโดยรวมของทั้งระบบลงนะครับซึ่งมันก็คงเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วย ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาขยายตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมครับเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างไม่ชัดเจนมากนักนะครับทั้งในแง่ที่ว่าถ้าเราดูเรื่องของเป้าหมายของนโยบายการเงินเนี่ยว่าจะต้อง ใช้เป้าหมายเงินเฟ้อใช่ไหมครับเงินเฟ้อต้องอยู่ในกรอบเนี่ยเราเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยต่ำกว่ากรอบเป้าหมายมาในระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับแต่ว่าการต่ำกว่ากรอบเป้าหมายนะครับเศรษฐกิจมีทิศทางแย่ลงเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยลิงก์กับการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยนโยบายเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการคาดการณ์ของตลาดด้วยนะครับ อันนั้นเป็นฝั่ง นโยบายเดิมนะคราวนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงนโยบายใหม่ๆเพิ่มเติมครับพี่นาคิดว่ามีอะไรที่วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถทำเพิ่มได้บ้างครับ
ครับจริงๆอาจจะบอกว่านอกเหนือจากดอกเบี้ยนโยบายก็อาจจะมีอันนึงก็คือเรื่องของลดอัตราเงินนำส่ง FIDF fee ใช่ไหมครับที่
ครับ
อาจจะเคยทำมาแล้วทีนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำเนี่ยก็น่าจะสามารถช่วยลดต้นทุนของภาคธนาคารนะครับและภาคธนาคารก็ไปลด อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับลูกค้าได้ใช่ไหมครับอันนั้นก็อาจจะอยู่ในฝั่งใช้คำว่า traditional ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเราก็อาจจะมองได้ว่า อาจจะถึงเวลาที่เราคงจะต้อง consider เหมือนกันนะครับว่า พวกมาตรการ unconventional ที่ต่างประเทศเขาทำกันเนี่ยนะครับประเทศไทยควรจะนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่นะครับโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันที่ต้องบอกว่าพอเศรษฐกิจมันหยุดชะงักแล้วมันหยุดนานๆเนี่ยนะครับพวก velocity ของเงิน money multiplier อะไรพวกนี้นะครับมันก็อาจจะหมุนช้าลงและทำให้สภาพคล่องเนี่ยนะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะหยุดชะงักได้เหมือนกันใช่ไหมครับงั้นก็ต้องมีการดูแลรักษาสภาพคล่องให้เพียงพอนะครับแล้วมาตรการหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับในต่างประเทศอาจจะใช้ QE ใช้ YCC หรือ Yield Curve Control อะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเหมาะไม่เหมาะเนี่ยก็คงจะต้องเอามาพิจารณาปัดฝุ่นกันนิดนึงนะครับแล้วก็ในบางประเทศเนี่ยนะครับถ้ามันมีภาระทางการคลังในการ กู้ยืมเงินเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นบทบาทของแบงก์ชาติด้วยเหมือนกันนะครับที่จะช่วยเข้ามาดูแลนะครับว่าเอ๊ะมันมีผลกระทบต่อสภาพคล่องในระบบหรือต้นทุนทางการคลังหรือมันทำให้ yield curve ในตลาดเนี่ยมันเด้งขึ้นหรือไม่นะครับ ประเด็นถัดมานะครับก็คือเป็นประเด็นเรื่องของการ ลดภาระของลูกหนี้ใช่ไหมครับอย่างที่ผมคิดว่าตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามนะครับที่จะเน้นเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะต้องดูด้วยนะครับว่าผลกระทบของการลดภาระหนี้มันไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับเพราะว่าอาจจะบอกว่าวันนี้สถานการณ์เนี่ยมันทำให้ต้นทุนของการลดภาระหนี้ไม่ว่าจะเป็นการลดดอกการ เลื่อนการจ่ายหนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันใหญ่มากนะครับแล้วก็ถ้าเราลองดูเนี่ยมันอาจจะใหญ่เกินกว่าที่สถาบันการเงินฝ่ายเดียวเนี่ยจะรับไหวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบังคับหนักๆทำมากๆเนี่ยนะครับจนไปกระทบต่อสถานะทางการ เงินของสถาบันการเงินเรื่องของทุนเรื่องของอะไรต่างๆจนไปทำให้เสถียรภาพของระบบการเงินได้รับผลกระทบเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นปัญหาตามมาได้ใช่ไหมครับงั้นอาจจะต้องมีมาตรการที่เข้าไป ช่วยรับภาระหรือว่า ช่วยดูแลว่าจะสามารถทำอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเราดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเราใช้วิธีแช่แข็งใช่ไหมคือพูดง่ายๆคือปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้เรายังไม่ได้บังคับให้ธนาคารเนี่ยรับรู้ความเสียหายในทันทีแต่ว่าไปเอากำไรในอนาคตเนี่ยมาช่วยจ่ายใช่ไหมครับงั้นตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดมันมีนโยบายที่จะบังคับให้ต้องรับความเสียหายในทันทีนะครับประเด็นถัดมาเนี่ยนะครับก็คือนอกเหนือจากการลดภาระหนี้แล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องหาสภาพคล่อง ชั่วคราวนะครับถ้าเราเชื่อว่าปัญหาที่เรากำลังเจอเนี่ยเป็นเหมือน เหวลึกนะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นเหวตลอดไปนะมันจะเป็นเหวแค่ชั่วคราวเนี่ยนะครับบางทีเราต้องหาสะพานมาพาดนะคือหาสภาพคล่องเพิ่มเติมให้ธุรกิจให้ครัวเรือนเนี่ยอยู่ได้ไปก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายจะกลับมานะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันว่า อาจจะมีข้อจำกัดเหมือนกันว่าเราจะกระจายสภาพคล่องพวกนี้ไปหาคนที่รับผลกระทบอย่างไรนะครับในเมื่อทางรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดสรรพวกเงินทุนพวกนี้ใช่ไหมยังไงก็คงต้องทำผ่าน ธนาคารนะครับแต่ทำผ่านธนาคารเนี่ยเราจะจัดหาแรงจูงใจยังไงให้ธนาคารเนี่ยอยากจะปล่อยให้กับลูกหนี้ที่รับผลกระทบนะครับเราเห็นมาตรการพวกซอฟท์โลนอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะมีแรงจูงใจที่อาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมครับก็ต้องหาว่าเราจะทำยังไงเราจะจัดสรรเงินไปยังไงให้มันไปถึง มือคนที่อยากได้จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ทิ้งภาระให้กับภาคธนาคารมากเกินไปใช่ไหมเช่นอาจจะต้องมีโครงสร้างที่จะแบ่งเบาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเราคิดว่าโครงสร้างหลายๆมาตรการที่เราคุยกันเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันมีอยู่แล้วที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำไว้แล้วแต่ว่าก็อาจจะติดกฎเกณฑ์บางประการที่ทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องนำมาปัดฝุ่นแล้วก็ต้องมานั่งพิจารณาว่ามันตรงกับเงื่อนไขในปัจจุบันแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วสามารถทำอะไรที่จะทำให้วงเงินที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยเอามาใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพรวมวันนี้ครับเหมือนกับว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยโดนกระทบแรงมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆใช่ไหมครับนานๆเนี่ยจะเกิดเป็นเหมือนกับ crisis เป็นวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจที่จะต้องมาตอบสนองเนี่ยมันก็ต้อง ทั้งก้าวออกจากกรอบแบบเดิมนะครับคิดถึงเครื่องมือนโยบายใหม่ๆนะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยขนาดของมันเนี่ยก็ต้องเพียงพอกับปัญหาที่มันใหญ่แล้วก็ยาวนานด้วยนะครับซึ่งก็คงเป็นประเด็นสำคัญที่ทั้งภาครัฐนะครับแล้วก็ฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้อง เร่งให้มีนโยบายใหม่ๆเนี่ยออกมาให้ทันเวลากับวิกฤตที่เกิดขึ้นครับ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีเคสของการร่วมมือกันมากขึ้นนะครับทั้งฝั่งนโยบายการเงินและนโยบายการคลังนะครับเราเห็นตัวอย่างในต่างประเทศเนี่ยที่มีหลายๆครั้งนะครับที่ร่วมกันนะครับแล้วก็ออกโครงสร้างที่อาจจะบอกว่าไม่เคยออกมาก่อนนะครับเช่นตั้ง SPV คลังใส่ทุนเข้าไปแล้วแบงก์ชาติเอาไปกู้ทำให้ไซส์ของมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาไป เงินเอาไปใช้ในสิ่งที่เป็นนโยบายใช่ไหมครับแล้วก็คลังเนี่ยรับความเสียหาย ชั้นแรกอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นโครงสร้างใหม่ๆที่เราอาจจะต้องมานั่งพิจารณากันนะครับแต่ที่คุยไปทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เป็น นโยบายช่วยเหลือแล้วก็พยุงให้เศรษฐกิจอยู่ได้ใช่ไหมครับแต่คิดว่า ประเด็นสำคัญจริงๆก็คือว่าต้นเหตุของปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้มันคือปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสใช่ไหมครับแล้วก็ เชื่อว่าทางออกที่สำคัญนะครับไม่ใช่เป็นทางออกทางเดียวเนี่ยนะครับหรือทางออก อย่างเดียวที่เราจะทำเนี่ยนะครับมันก็คือเราต้องหาจัดหาวัคซีนให้ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าที่เราเห็นในตัวอย่างในต่างประเทศเนี่ยปัญหามันคือว่าเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มกลับมาเดินได้เข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือต้นทุนในการเยียวยาต้นทุนในการฟื้นฟูเนี่ยมันสูงกว่าต้นทุนในการฉีดวัคซีนมหาศาลมากใช่ไหมครับงั้นทำยังไงให้เศรษฐกิจมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะครับก็คือยุทธวิธีที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือ delay and vaccinate นะก็คือ delay ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะรอวัคซีนได้มานะครับงั้นก็ยังเป็นความสำคัญที่ จะต้องรีบจัดหานะเพื่อให้ เปลี่ยนจากภาวะที่เรียกว่าโรคระบาดหรือ pandemic เนี่ยให้มันเป็นโรคประจำถิ่นหรือ endemic หรือทำให้มันเป็นภาวะปกติให้มากที่สุดนะครับประเทศอย่างเช่นอังกฤษอย่างสิงคโปร์ก็เริ่มพูดกันแล้วนะครับว่าถ้าเราไม่สามารถมีภูมิคุ้มกันหมู่หรือ herd immunity เราไม่สามารถกำจัดเชื้อไวรัสออกจากประเทศได้เนี่ยนะครับเราต้องหานโยบายนะครับที่จะ ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติให้มากที่สุดแล้วก็วัคซีนเนี่ยเป็นชิ้นสำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยวัคซีนอาจจะไม่ใช่ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า ถึงในบางประเทศอย่างอิสราเอลนะครับมีการฉีดไป 60% ของประชากรนะครับฉีด2เข็มไปแล้วนะครับหรือ 80% ของประชากรผู้ใหญ่ นะครับแต่วันนี้ไอการระบาดเนี่ย ยังเต็มที่อยู่เลยนะครับแล้วก็เกือบจะใกล้พีคเดิมแล้วนะครับแสดงว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ช่วยป้องกันได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมาตรการต่างๆอย่างเช่นพวก social distancing ในการห้ามคนมาอยู่ร่วมกันหรือว่าการปรับเรื่องของโครงสร้างของระบบสาธารณสุขให้สามารถที่จะรองรับภาวะโรคต่างๆเนี่ยก็เป็นชิ้นที่มีความสำคัญด้วย นั่นก็เป็น Macro Talk ของเราในวันนี้นะครับก็มาติดตามกันนะครับว่าครั้งต่อไปเราจะมาคุยประเด็นเรื่องอะไรกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MacroTalks คุยประเด็นเศรษฐกิจไม่ตกเทรนด์กับ KKP Research